อี
กด E
กด E ไม่ได้กด
อี
E ไม่ได้ไม่เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
วิ
อุ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมึง มาแล้ว
ไอ้
กูบอก
มึง
เหี้ย
กูบอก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 กู
มาแล้วมึง
กูบอกกูบอกกูบอก
บอกกูบอกกูบอก
ยังไม่ทันเริ่มเลย
กูบอก วิญญาณสัมภเวสี ห้องโถงพระราชวังบางซีซา นี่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 
ไอ้หมอเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
นี่นี่นี่
โอ
ไป้ไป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 
โอ้โหนัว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 
ตื่นเต้นตื่นเต้น อันนี้ใส่
โอ้โหชัดมาก
แล้วแล้วแล้วตรงไหนอะแล้วใส่ตรงไหนอ่ะ
แล้วกูเปิดแล้วกูไป
อุ้ย
อุ้ย
กูเปิดเสร็จปุ๊บกู
อุ้ยเราวิ่ง
แม่กูวิ่งเลย
ไปปั๊บกูไปปั๊บกูไปปั๊บกูตั้งความ
เราวิ่ง
วิ่งเลยยัดแม่กูวิ่งเลยยัดแม่กูวิ่งเลย
ร้าวฉานก่อนทีนึงแล้วกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วกูวิ่ง
เราวิ่งเราวิ่งวิ่งมาเร็ว
ยัดแม่ ไอ้เหี้ยมึง
มองไม่เห็นเหี้ยเลยไม่เห็นเหี้ยเลย
น่ากลัวมากอ่ะไม่เล่นแล้ว
เฮ้ยกูมองไม่เห็นมองไม่เห็น
กูแล้วไม่เห็นอะไรเลยอุ้ย
ไม่เห็นเลยเลยไม่เห็นเลยเลย
ไอ้กูอยู่กูกูอยู่นี่กูอยู่นี่
เอากูไปเอากูไปน่ากลัวมากน่ากลัวมาก น่ากลัวมากน่ากลัวมาก
กูไปเจอกันเจอกัน เจอกันเจอกัน
เอาแล้วอยู่กับเหมาไอ้ก้า
ไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ดกู
กูอยู่ลิฟต์กูอยู่ลิฟต์เพื่อนกูอยู่ลิฟต์กูอยู่ลิฟต์
กูมาเลยลิฟกูติดอยู่ในลิฟต์กูติดอยู่ในลิฟต์กูติดอยู่ในลิฟต์
เร็วเย็นต่อ
วิญญาณสัมภเวสีคืนชีพ
ไอ้หมอมันหายไปแล้วบอก
เฮ้ยกุญแจอีกแล้วแจอีกดอก
แจกุญแจกุญแจเก็บเก็บกุญแจหอฝั่งตะวันตกเอ้ยตะวันออกซ้ายตกขวาออก
อุ้ย อุ้ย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 
เดี๋ยวไม่ได้เล่น
ลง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 เร็วมาแล้ว
โอเคครับผมโอ้โหแบบแบบแบบใหญ่มาก ว้าว
มา ถ้าเรายังไม่เผา
ว้า ว
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
ผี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 
ที่ไหน
มาแล้ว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 
มาแล้ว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 
ไม่ทำไม
ยังไม่มาเลย
มา
ไปเร็วดูดูดูมาเร็ว
บ้านไม่อะเออขึ้นไม่ยังไงอะขึ้นไปโดดได้ดิ
เฮ้ย ไม่ได้ได้ได้
ไอ้ลบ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 ขอแคปรูปหน่อย
ไอ้สัตว์แล้ว มาแล้ว ทำทำไมเราไม่ไปสำรวจทางก่อนวะเราค่อยอย่างนี้วะ
อ่าไปสำรวจทางก่อนแล้วเก็บไม่เจ็บ
เผา
ลงล่างละกัน
เฮ้ยได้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 เผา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 กูช็อตกูช็อ
ลงล่างละ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกูอยากรู้กูอยากรู้กูอยากรู้เอาไม่ทันละ
ตกูช็อต เอ้าช็อตไปแล้วนี่ไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เปิด
ปิกาจู
เฮ้ยอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนโอ้โห
อุ้ย
ผีมาแล้วผีมาผีมา
มันโกนมันโกนมันโกน มันตามไปเองมือตามไปเองเขาบูเขาบูเขาบู
ปิดไฟปิดไฟใส่ก่อน
อ้าวแล้วหนุ่มไปไหนอ่ะ เอ้า
ปิดไฟสิได้เฮียใครอยู่ข้างกูเนี่ย
ปิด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 ไปปิดไป
เสียงแม่งแบบ
เร็วไล่เออยู่ย้ายเออยู่ข้างบน
อุ้ยเสียงแบบเชี่ย
โอ้ตัวอย่างใหญ่เลย
เสียงน่ากลัวไอ้บ้านล้าง
ว้าว ไอ้เหี้ยเฟิร์สตกใจมึงอะลองไปดูไหมไม่เคยไปเลย
ไปแล้วไปแล้วต้องตันตันตัน
เฮ้ยเจอทางลงทางลงอันใหม่ทางลงอันใหม่ลงไปไหนวะเนี่ยว้าว
ไปไม่ได้ อะไร
สัตว์เอ้ย
ไอ้เฟิร์สไอ้เหี้ย
ตกใจหมดเลย
อะไร
ทางออกไง
โรงเก็บศพมันคือโรงเก็บศพ
ไม่ใช่ ลงเก็บศพนี่หนูด้วยหนูนะ หนูนะตรงไหนวะที่เรายังไม่เข้าอ่ะ
อุ้ยเสียง
ไอ้ก้าที่ไหนอะ
ฝั่งนู้นป่ะฝั่งอุ้ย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 หัว
อุ้ย
โอ้ชิบหายกูโดน
โอ้ยเอกมาตามมาเอก
ไอ้บ้านเลยบ้านล่างหลังกูไอ้มัน
เอกวิ่ง
มาตามไปมาตามไปมาตามไป
เอาไอ้เหี้ย
ตามไป
เฮ้ยลงลงดิลงดิ
เอามันอยู่ข้างหน้ามึงไอ้การมันอยู่ข้างหน้ามึง
หลังกูหลังกู
โลกเหี้ยอะไรสัตว์มั่วดี
อ๋อเขาอยู่
ไม่ไม่มันอยู่ด้านล่างมันตามกู
ชั้นสองเขาอยู่ชั้นสองเขาอยู่ชั้นสองเขาอยู่ชั้นสอง
มาแล้วมาแล้ว
จะต่อบอมึงอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไอ้เหี้ยทางตัน
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟดิ
กูกระโดดลงได้กูกระโดดลงได้กูกระโดดลงได้
กูไอ้เหี้ยกูรอดกูรอดกูรอดได้ไงไม่รู้กูรอดกูรอด
ใครโดนเนี่ยกูวงไว้หมดแล้วใครโดนอ่ะมันมาแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยกระโดดไม่ได้กระโดดไม่ได้
ไอ้การ
มาแล้วนะกูเตือนแล้วนะมันมาแล้วนะ
ว้าว ว้าว กูรอดกูรอดกูรอดกูไม่ได้กูไม่ได้กูไม่ได้
มันตามแล้ว
กูรอดไปแล้ว
ไอ้เฟิร์นมาไอ้เฟิร์นมา
กูเร็ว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 เอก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 
เขาชั้นสอง
ตาย
เฮ้ยกูเห็นแล้ว
ไอ้เหี้ยหนูแม่ง
กูเห็นแล้วเฮ้ยมันมันหลับตามันหลับตามันแสบมันแสบแสบโบมันแสบโบ
เจ็บจ้ามันเจ็บจ้า
แล้วกูโดนแม่ชูแม่งเลยชูแม่งเลยเดี๋ยวกูสโลว์ให้
ไม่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 
อย่ายุบอย่ายุบ
มันไม่กด
วิเหี้ย
เฮ้ย
ข้างหน้าปะข้างหน้าปะ
มาแล้ว
เฮีย
กูโดนกูโดนกูโดน
ดีนะกูไม่เคยชั้นสองหูฟังกูดี
เนี่ยกูกูวิ่งมาวิ่งเจอหมดเลย
กู กูกูไม่เห็นหรอกแต่หูฟังกูดีตามพี่ว่า
เนี่ย
เฮ้ยน้องเป็นอะไรอ่ะมันบั๊กปะวะเฮ้ย
เหี้ย เกมตลกวะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอะไรขึ้นจริง
ขึ้นแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว รอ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 วิ่งไวมากเฮ้ยกูมืด
สโล
มายังมาแล้วบอกนะมาแล้วบอกนะ
มาแล้ว มาแล้ว
คนดูคนเดียวบอกมา
มาแล้ว
เว้ย
ไปไปไปจริงเหรอเอาเลยเหรอ
อยู่ห้องเผาแล้วไม่รู้กูอยู่ห้องเผาแล้ว
กูเผาไปลงมาช้าเชื่อมึงมาแล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ยมึงบอก
ไอ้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 
เฮ้ย บอกตรงหน้ากู
มึงทำไมมึงทำไมมันเดินล่ามันลงมาแล้วมันลง ลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
มันลงมาแน่เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้แอบก่อนแอบ
เฮ้ยมันโอ้โหแม่งจิกหัวใครไปวะเนี่ย
โอ้มันน่าเห็นเลยข้างหน้าข้างหน้าคนเลย
ไอ้ดูมาล่างนี่
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
เจอหนูแล้วกูเจอหนูแล้วเอาหนูก่อน
ชูมันชูมันชูมัน
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไอ้การคานไปดิ โอ้ยเหี้ยมันขำแล้วกูไปแล้วกูไป
ไอ้จิตเลยกูโดนสี่ห้ารอบโดนจัง
โอ้มาแล้วโอเค ทางมาแล้ว
เฮ้ยเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส ไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์ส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 
ไม่มึงต้องยิงขวาด้วยไม่งั้นมึงตายแน่ๆมันโดนช็อตมันโดนช็อต
เอ๊ะไปดิ
อ๋อนี่ไง หูกาเฟิร์สไปเถอะ
โอ้ยเฮียวิ่งไวมากวิ่งกับดินจาเลยสัตว์ไอ้เฮียดินจาตัวนี้ปะเนี่ย
กูบอกแล้วตะลุโต
เนี่ยอันเนี้ยเอาเมนก่อนถือเมนเด็กคนนึง
ไอ้เฮียวิ่งเป็นนารูโตะเลย
อุ้ย
โอ้โห โอ้โหมาแล้วดูทรง
ใช่ห้องใต้ดินน่ะเหลือคนเดียวแล้วใช่ป่ะตอนเนี้ย
ใช่ อุ้ยมันโกรธแม่เฮ้ยชิบหายแล้ว
เอาละ
โหวิวแชร์วิวแชร์สามตัววิวแชร์สี่ตัว
นี่อยู่นี่เอกเอกไปไหน
ชั้นสาม
ไอ้นี่ตรงไหนอ่ะ
มีกูเห็นกล่องพยาบาลชั้นสองอ่ะกูเห็นอยู่
อ่ะกูเห็นเหมือนกัน ตอนนี้กูฆ่ามาแล้วนะฆ่าแล้วนะ
ฮะ
ไอ้เฟิร์สโดนฮิว
กดแล้วมันกดแล้วลงลงลงไปลงไป
ไอ้ใส่ฟิวไอ้ไอ้เฟิร์สใส่ฟิวแล้ว
ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยจบหรือเปล่า
จบเลยจบเลยจบเลย
จบหรือเปล่า
จบเลยจบเลยจบเลยสวย
อ๋อ
โอ้โหแม่งกว่าจะจบ
นายซื้อ มึงมึงเคยเห็นนารูโตะไหม เคยเห็นนารูโตะไหมเฟิร์ส
อะไรอ่ะเฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยน่ากลัวมากอุ้ยมีเข่าได้
ไอ้มีเขาด้วย
เฮ้ยมันมันคือโอนี้หรือเปล่าว่า
มันโดนลากไปไหนอะ ระวังพุ่งใส่หน้านะระวังพุ่งใส่หน้านะ
อุ้ยพอเทพเจ้าสายฟ้าปะเนี่ย
มันชื่อมันชื่ออะไรนะกูลืมละ
โมลี
โมลี่
โอลี่จงออกจากจังหวัดที่นี่ซะ
คนแม่งมีนอก ไอ้เหี้ยแต่ของจริงอะนารูโตะอะตัวเนี้ย
เฮ้ย แม่งดำปีเลยมึงดูดิ
เฮ้ยมัน อืม
หน้าดำคนน่ากลัวเลย
ไอตัวที่แล้วมันบอกว่ารอเฮ้ยรอจะกลับมา โอ้แล้วมันยืนล้อ
อุ้ย
เจ๊เจ๊เจ๊
หมี
โคตรเท่เลยว่ะ
เย่ล่ะไป
โอ้โห รออยู่ตามแล้ว
โอ้อีกแค่นี้จะแตก
ออก